โมโมทีวี ชอบชอบ คุ้มชัวร์
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้อยู่กับพี่นวีแล้วก็พี่วันใหม่ วันนี้เราสองคนจะชวนคุณผู้ชมมาดูแลสุขภาพเรื่องของน้ำดื่มสำคัญมาก
ครับ อืม อ่ะ
เราเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆพี่วินว่าน้ำดื่มเนี่ยต้องดื่มเป็นประจำทุกวันมีประโยชน์ต่อร่างกายหนึ่งวันเนี่ยควรจะดื่มน้ำให้ได้
อืม ครับ
หกถึงแปด ลิตรใช่ไหม
โอ้โห คือต้องดื่มให้ให้ให้เหมือนร่างกายต้องการนะครับแต่ถ้าดื่มไม่ครบเนี่ยนะฮะ
อ๋อ อืม
สุขภาพก็อาจจะไม่ดี
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือน้ำที่คุณดื่มไปอ่ะ
อืม
มันดีหรือเปล่า บางคนบอกว่าเลือกที่จะไปซื้อนะครับ
ค่ะ
ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับ แต่ราคาล่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอความคุ้มค่ากับเครื่องกรองน้ำในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นซึ่งบอกเลยว่าสุขภาพดี
ใช่ค่ะ อืม
และไม่ใช่ดีแค่ตัวคุณเท่านั้นนะครับ ยังดีไปถึงครอบครัวภรรยาลูกนะฮะคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านด้วยอ่ะ
อืม ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญวันนี้การันตีคุณภาพด้วยแบรนด์
จ้ะ
COLANDAS ซึ่งย้ำว่าวันนี้คุณผู้ชมเลิกที่จะออกไปแบบว่าซื้อน้ำดื่มที่ไม่มีคุณภาพนะคะเลิกเสี่ยงกับการไปกดน้ำตามตู้ต่างๆและที่สำคัญเลิกเสี่ยงกับการออกนอกบ้านเพราะตอนนี้นอกบ้านเชื้อโรคเยอะมาก
ว้าว อืม ครับ อ่า อ่ะน่ากลัวมากขยับมาตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับวันใหม่ครับเชิญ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 วันนี้ผมบอกเลยใครกดโทรศัพท์หาเรานะครับอยู่ที่บ้านติดตั้งง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงเชื้อโรคในการออกนอกบ้านด้วย
ค่ะ อืม
วันนี้ถ้าเกิดคุณกดหาเรา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณจะได้อะไรบ้างนี่คือเครื่องกรองน้ำนะครับและไส้กรองที่เขาให้มาเนี่ยคือพรีเมียมทั้งนั้นเลย
อืม
เป็นการกรองน้ำห้าขั้นตอนแล้วก็มีไส้กรองให้ครบหมดเลยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มไม่มีกั๊กไม่มีจกตาแน่นอนนะครับและคุณภาพของน้ำที่ออกมาดีมากมาย
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะคราวนี้ขยับมาการติดตั้งบางคนบอกโอ้โหติดตั้งยากหรือเปล่าไม่ยากเลยนะครับติดตั้งง่ายมากคุณพ่อบ้านก็สามารถติดตั้งได้แล้วอุปกรณ์ต่างๆเรามีให้ของดีทั้งนั้นเลยเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็พลาสติกอย่างดีตัวขันกระบอกก็มีมาให้นะครับตัวยึดก๊อกน้ำก็มีมาให้นะครับและก๊อกน้ำอย่างดีซึ่งอันนี้ผมชอบมากสวยมากนะครับเป็นก๊อกสแตนเลสนะครับเราก็มีให้ในเซ็ตเรียบร้อยเลยนะครับทั้งหมดนี้นะฮะผมบอกเลยว่าของพรีเมียมไส้กรองก็พรีเมียมด้วย
ค่ะ ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะและย้ำว่าเซตนี้พิเศษสุดเฉพาะคนที่โทรเร็ว
ครับ
ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นที่คุณจะได้นี่เลยเซตนี้คือนะคะเป็นไส้กรองเพิ่มไปอีกสี่ชิ้นเป็นไส้กรอง
อื ม ว้าว
พี พี หนึ่ง ไมครอนอีกสามชิ้นและไส้กรอง ซี ที อีกหนึ่งชิ้น ย้ำว่าพิเศษเฉพาะ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้น นั่นแปลว่าทั้งเซตนี้ถ้าคุณโทรทันนะ คุณจะได้ที่เห็นไปทั้งหมดในหน้าจอ ซึ่งจากราคาปกติเนี่ยราคาเกือบ สามพัน แต่วันนี้พิเศษสุด
ครับ
เซตนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ว้าวพิเศษมาก
โอ้โห
ๆ นะฮะผมบอกเลยนะครับ ราคาแบบนี้ถ้าซื้อข้างนอกเนี่ยไม่ได้ของพรีเมียมแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ต้องซื้อกับเราเท่านั้นรีบกดหาเราที่ ศูนย์สอง ครับ หกหกหก ศูนย์หนึ่งแปดแปด ย้ำ ศูนย์สอง หกหกหก ศูนย์หนึ่งแปดแปด นะครับ ต้องโทรหาเรานะ และขั้นตอนต่างๆนะครับ ที่วันนี้เรานำเสนอเนี่ยผมบอกเลยว่าดีมากๆ และไส้กรองของเขาเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าไม่จกตา ถ้าเป็นของทั่วๆไปนะครับหรือว่าไส้กรองที่ไปซื้อที่อื่นเนี่ยเขาจะได้ความละเอียดอย่าง ห้า ไมครอนนะครับไส้กรองแบบเกล็ดคาร์บอน แล้วก็ไส้กรองแบบบล็อกคาร์บอนอ่ะไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่านวินมาทั้งทีวันใหม่มาทั้งที
ค่ะ
ผมไปขอมา ผมบอกว่าเฮ้ยผมขอแบบพรีเมียมได้ไหมอ่ะทางเจ้าของก็บอกว่าเออได้นะครับ
อืม
วันนี้เราเลยได้ไส้กรองนะครับที่มีความละเอียด หนึ่ง ไมครอน แล้วก็มีร่องนะครับในการบล็อกตะกอนต่างๆนะครับ
ค่ะ
มีกระบอกที่เป็นเรซินนะครับพรีเมียมเขาเรียกว่าเป็น premium grade นะครับเพิ่มปริมาณขึ้นอีก
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ยอันนี้อยากได้นะครับดีมากๆ
ค่ะ
แล้วก็กระบอกใหม่นะครับตัวบล็อกคาร์บอนนะฮะตัวนี้ก็เป็นคาร์บอน premium grade เช่นเดียวกัน ดังนั้นวันนี้ถ้าซื้อกับเราคุณได้รุ่นแบบพรีเมียมไปนะครับ
ย้ำว่าคุณผู้ชมค่ะวันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทได้รุ่นพรีเมียมและไม่ต้องกลับไปเหนื่อยแบบเดิมๆการหิ้วน้ำขึ้นบันไดแบบนี้คือถ้าเป็นเราเองก็รู้สึกเหนื่อยแล้วถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่เราอีกบางคนอ่ะไม่หิ้วเลือกไปซื้อน้ำโอ้โหค่าน้ำเดือนเดือนนึงนะไม่ได้ถูกนะพี่วินคิดไปคิดมาเนี่ยไม่คุ้มเลยบางคนเปิดน้ำประปาใช้
อืม จ้ะ อืม ครับ โอ้โห หลายตังค์ จริง โอ้กลิ่นมันแรง
ถูกล้างผักผลไม้ทำกับข้าวกลิ่นแรงอาหารเปลี่ยนนะ
อืม ใช่ บางคนก็เลยเลือกที่จะไปซื้อน้ำขวดนะครับ แต่ราคาน้ำขวดไม่ถูกนะครับ ขวดเล็กๆเนี่ยก็
อืม
สิบ บาทแล้ว ขวดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็
ค่ะ
สิบห้า สิบหก นะฮะแล้วแต่นะค่รับ
ใช
คุณผู้ชมครับวันนี้เลือกประหยัดกับเรานะฮะ แต่บางคนก็ยังเลือกแบบอ๋อโอเค ไม่เป็นไร ฉันยังใช้วิถีชีวิตแบบเดิมๆ เดี๋ยวมาดูกัน
ค่ะ
ถ้าคุณหนึ่งคนกินน้ำสองลิตรนะคุณต้องจ่ายต่อวันเท่าไหร่นะครับ
อืม โอ้โห
ประมาณยี่สิบ บาทแล้วต่อปีคูณเข้าไปคุณไม่รู้ตัวเลยนะว่าคุณจ่ายไปถึงเกือบหมื่น
ค่ะ จริง
แล้วถ้าเกิดคุณซื้อเผื่อครอบครัวของคุณนะครับหกลิตรนะฮะหกสิบ บาทหรือ แปดสิบ บาทต่อวันเนี่ย
ค่ะ
ปีปีหนึ่งเนี่ยคุณปาไป สองหมื่น กว่าบาท
โอ้โหเรียกว่าค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นขึ้นแบบทวีคูณหลายคนก็เลยบอกว่าอ่ะบ้านพี่มีเครื่องกรองน้ำนวินวันใหม่แต่เป็นรุ่นแบบแบบนี้แบบเป็นสองขั้นตอนอันนี้เรียกว่าเป็นรุ่นดึกดำบรรพ์ก็แล้วกัน
ใช่ อุ้ย ไอ้ยา นี่รุ่นไหนเนี่ย
คุณผู้ชมเป็นรุ่นดึกดำบรรพ์มากคือนอกจากจะมีการกรองแค่สองชั้นแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมว่าอุปกรณ์ต่างๆมันไม่ได้คุณภาพ
โอ้โอ้
ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกแบบสนิมต่างๆตะกันต่างๆแล้วคุณคิดดูว่าคุณจะได้น้ำดื่มที่สะอาดได้ยังไงอะ
สนิม คุณผู้ชมคิดอย่างนี้นะฮะว่าน้ำเราดื่มทุกวันนะครับถ้าเรายังใช้แบบนี้อยู่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับผมว่าสองปีก็แย่แล้วแต่เห็นเครื่องแบบนี้ผมว่าน่าจะมีเป็นสิบปี
อืม ถูกต้อง
นะครับคงไม่สะอาดแน่นอนนะครับและสิ่งที่มันแฝงมาก็คือพวกเชื้อโรคและอาจจะทำให้คุณสุขภาพไม่ดีหรือเป็นโรคได้ ง่ายๆนะครับวันนี้เปลี่ยนใหม่นี่ COLANDAS ของเรานะฮะเรามีมาทั้งหมดเนี่ยห้าขั้นตอนอ่ะมาพูดถึงขั้นตอนที่หนึ่งดีกว่า
ค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนี่นะครับขั้นตอนที่หนึ่งของเราก็คือเป็นไส้กรอง พี พี ของเราหนึ่งไมครอนนะ
อืม
กรองสิ่งสกปรกต่างๆตะกอนนะครับกรวดทรายตะไคร่น้ำแล้วก็สารแขวนลอยนะครับนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ
ใช่แล้วค่ะ มาถึงขั้นตอนที่ สอง กันบ้าง นี่ขั้นตอนที่สองเนี่ยเป็นไส้กรองแบบ ซี ทีซี
จ้ะ
ที โอ คุณผู้ชมค่ะตัวนี้สามารถกรองเชื้อโรคในน้ำให้ความละเอียดนะคะ ถึงความสะอาดนะละเอียดถึง
อืม
ห้า ไมครอน ดักจับพวกสารเคมีแบคทีเรียต่างๆได้ด้วย
อ่ะคุณผู้ชมครับบอกแบบนี้นะฮะในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนี้นะครับในราคาแบบนี้จะไม่ค่อยมีตัวนี้
อู้ตัวนี้สำคัญ
นะครับแต่ของเราเราให้มาด้วยนะครับเป็นไส้กรองเรซินนะครับกำจัดพวกหินปูนต่างๆลดความกระด้างในน้ำแล้วก็ป้องกันการเกิดตะกันนั่นเองนะครับของเรามีมาให้
ถูกต้องแต่ยังไม่พอคุณผู้ชมค่ะความสะอาดมันต้องไปถึงขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนที่สี่เนี่ยจะเป็นไส้กรองเป็นแบบ post carbon ตัวนี้
ครับ
ผลิตมาจากกะลามะพร้าวธรรมชาติเขาจะเพิ่มความเป็นด่างให้กับน้ำและทำให้น้ำดื่มที่ได้ออกมาเนี่ยมันมีกลิ่นแล้วก็มีรสชาติที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น
อืม ของทั่วๆไปเนี่ยเต็มที่ก็มีสอง สามหรือสี่นะครับแต่วันนี้เรามาที่ขั้นตอนที่ห้านะครับเป็นคาร์บอนเหมือนกันแต่ตัวนี้จะช่วยปรับแต่งนะฮะกลิ่นให้ดีขึ้นทำให้รสชาติของน้ำเนี่ยนะครับมันเหมาะกับการดื่มบริโภคนั่นเองนะครับวันนี้ทั้งหมดห้าขั้นตอนนะครับเราให้คุณผู้ชมเลยนะครับดังนั้นรีบโทรหาเราตอนนี้ตอนนี้สายเข้าแล้วจ้า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ โอ้โห รวดเร็วมากนอกจากความสะอาดแล้วความแข็งแรงก็สำคัญ
ครับ คือผมบอกเลยนะฮะว่าใครที่เคยซื้อเครื่องกรองน้ำเนี่ยนะฮะแบบอลูมิเนียมแบบเหล็กอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะสนิมมันขึ้นวันนี้เรานำเสนอแบบพลาสติกแต่พลาสติกของเขาเนี่ยเป็น พี พี แข็งแรงทนทานมากและมี O-ring นะครับทั้งด้านนี้นะฮะตรงนี้นะครับหนึ่งชั้นและบริเวณนี้อีกหนึ่งชั้นเห็นไหมคือมีสองชั้นเลยนะครับและเกลียวต่างๆเนี่ยโอ้โหลึกล่องลึกคือขันแน่นอย่างดีรับรองว่าน้ำไม่รั่วไหลแน่นอนนะครับและเห็นกระบอกกลวงๆแบบนี้เอ้ยเมื่อกี้นาวินบอกเป็นพลาสติกแข็งแรงจริงหรือเปล่าขออนุญาตนะครับมากล้องตามมาผมจะทุบให้ดูเฮ้ขาทุบตลอดเลยฉันเนี่ย
อืม <laughs> นี่โอ้โหทุบแรงอย่างนั้นเลย
นี่ข้างในกลวงๆนะ
อ๋อ
คือมันแข็งแรงทนทานมากแล้วมันไม่เป็นอะไรเลยนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ดีมากๆแข็งแรงมากๆนะครับ
โอ้โห ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะย้ำเลยว่าวันนี้คุณได้ความคุ้มค่าทั้งความสะอาดนะคะแล้วก็ความแข็งแรงทนทานกับแบรนด์ของ
ครับ
COLANDAS นั่นเองย้ำเลยวันนี้
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยคือความคุ้มค่าที่คุณเองก็พลาดไม่ได้แล้ววันนี้คุณผู้ชมขามาเองเนี่ยมีอีกหนึ่งการทดสอบที่จะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแบบสดๆเลยว่าการทดสอบนี้ไม่เตรียมน้ำคุณผู้ชมขาน้ำที่เรียกว่ามันมีความแบบเนี่ยมันดำมันสกปรกมันมีตะกอนตะกังมีกลิ่นต่างๆรวมอยู่ในโถใบนี้แล้ววันนี้เราจะดูดผ่านตัวนะคะเครื่องกรอง
ครับ อืม ครับ อืม อุ้ยดำมากอ่ะ นี่นี่นี่ อ่า
COLANDAS ที่เป็นแบบการกรองแบบห้าขั้นตอนเป็นรุ่นพรีเมียม
อ่า โอ้โห อ่า
กรองแบบนี้มาดูซิว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะคุณผู้ชมหยิบแก้วขึ้นมาและเปิดน้ำให้ดูนี่
ครับผมมา เฮ้ย
คุณเห็นไหมน้ำที่ออกมาจากก๊อกอ่ะมันวาวมาก
เฮ้ ย ใสมาก
คือน้ำดูใสสะอาด
ใสมากใสมากว้าวมาก
แค่มองจากผ่านตาพี่วินและ
ไหนไหนมาเทียบกันซิมาเทียบกันซิมาเทียบกันเลย
ขออนุญาตนะ มาเทียบกันตรงนี้นี่เห็นไหม
ไหนดูซิโอ้โห
แตกต่างมากอ่ะเนี่ยเลิศจริงๆ
สุดยอดเอาล่ะคุณผู้ชมครับนี่นะฮะจากโถนี้ดำๆนะฮะบอกได้เลยนะครับว่ามันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะฮะคราวนี้ผมขออนุญาตหยิบนะ
ค่ะ
หยิบแล้วก็ดื่มให้คุณผู้ชมได้เห็นในรายการนะครับอ่ะขออนุญาตถอดแมสนิดหนึ่งนะฮะอย่าว่ากันนะ
โอเค นี่ คุณผู้ชมลองดูนะพี่วินจากน้ำที่มันมีความดำมีความสกปรกมีตะกอนตะกันมีกลิ่นไหมพี่วิน
ไม่มีเลย
โอ้โห
ไม่มีเลยแล้วใสแบบนี้นะ รสชาติดีมากผ่านมาห้าขั้นตอนอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต
อืม
test ให้คุณผู้ชมดูนะฮะด้วยการทดลองนี้ดีกว่านะครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะเอาน้ำที่ผมดื่มเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่วางลงไปนะครับแล้วก็ผมจะดึงน้ำลงมานะฮะที่หลอดทดลองอ่ะยี่สิบมิลลิลิตรนะฮะอ่ะสิบก่อนสิบแรกก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ นี
ดูด่มาแล้วก็นี่ครับหลอดทดลองนะครับอ่ะอีกสิบมิลลิลิตรนะครับนี่คือแก้วที่ผมดื่มเมื่อสักครู่นี้นะ
ค่ะ อืม
นะครับอ่าเรียบร้อยทีนี้ฝั่งที่เป็นน้ำประปากันบ้างนะครับดูดมายี่สิบมิลลิลิตรใส่ลงไปนะครับอ่าอีกสิบนะ
ปริมาณเท่ากันนะ
ใส่ลงไปนะครับคราวนี้นะครับโอเคเรียบร้อยผมจะมีตัว test นะครับตัวนี้คือ test คลอรีนนะครับจะหยดไปทั้งหมดห้าหยดนะครับหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่ ห้าอ่ะอีกหยดหนึ่งโอเคของเรานะครับนี่หยดไป
อ่า
สาม สี่ห้า
โอเค
ให้คุณผู้ชมดูแบบนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยคลอรีนฮะโอ้โหชัดเลยนะครับน้ำประปาขอยัดย้ายนิดนึงผมมีชาร์ตนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าคลอรีนเนี่ยฮะจากน้ำประปาในสีส้มเลยแต่ของเราสีใสมากๆนะครับดังนั้นวันนี้เราเห็นแล้วว่าน้ำประปายังมีคลอรีนอยู่ไม่ควรดื่มแต่
อืม โอ้โห
COLANDAS ของเราคลอรีนหายไปเรียบร้อยแล้วครั
จะดีแค่ไหนถ้าทุกวันที่เราต้องดื่มน้ำเพื่อสุขภาพร่างกายเป็นน้ำที่สะอาดนะคะและที่สำคัญเลยวันนี้คุณจ่ายในราคาเพียง
บ ครับ อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท นี่คือความคุ้มค่าและความสะอาดที่คุณพลาดไม่ได้เลยนะคะกับเครื่องกรองน้ำรุ่นพรีเมียมจากโคลันดัสไม่ใช่แค่ดื่มใช้ทำความสะอาดใช้เขาเรียกว่าทำอาหารต่างๆด้วยอืม
ครับ อ่า อ่าบริโภคต่างๆนะครับอย่างเช่นใครทำกับข้าวใครจะหุงข้าวนะครับเราก็ต้องใช้น้ำหมดนะครับจะใช้น้ำประปาไม่ควรนะครับไม่ควรเลยจะไปซื้อน้ำขวดมาก็แพงอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะย้ำเลยว่าน้ำดื่มเป็นสิ่งที่สำคัญหลายคนก็เลยไปสำรวจราคาเครื่องกรองน้ำต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมแบบนี้สี่ขั้นตอนราคา
อ่า
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทแบบนี้ก็สี่ขั้นตอน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทไล่มาด้านล่างอันเนี้ยห้าขั้นตอนเหมือนเราเลยนะแต่ไม่ได้มีของแถมอะไรนะ
อืม
ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทไปแล้วว่า
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้นี้ test ให้ดูแล้วดื่มจริงในรายการเลยนะครับของเขารสชาติดีจริงๆแล้วกลิ่นคลอรีนไม่มีเลยแล้วใสด้วย
ค่ะ
COLANDAS ของเรานะครับวันนี้เครื่องกรองน้ำห้าขั้นตอนย้ำว่าต้องห้าขั้นตอนนะครับที่อื่นราคาแบบนี้ไม่มีแน่นอน
อืม
ราคาเต็มๆนะตัวเครื่องพร้อมไส้กรองนะครับคือเอ่อ สองพัน กว่าบาทใช่ไหมมีของฟรีด้วยนะฮะห้าสิบสายแรกที่เราให้ไส้กรองไปราคารวมทั้งหมดเนี่ยเกือบ สามพัน แต่วันนี้คุณไม่ต้องจ่ายคุณจ่ายแค่
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
ย้ำว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเป็นรุ่นพรีเมียมเพื่อสุขภาพและคนสำคัญในครอบครัวของคุณรีบโทรมาเลยค่ะที่
อืม
ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด ค่ะ
ตอนนี้ตัดสินใจใช้ COLANDAS เครื่องกรองน้ำดื่ม ห้า ขั้นตอน น้ำที่ได้ก็สะอาด เวลาเหนื่อยๆ จะดื่มเลยทันทีก็สดชื่น ไม่มีกลิ่น
ใช้ทำอาหารแล้วรู้สึกสบายใจ ไม่ต้องเสียค่าน้ำแพงๆ คุ้มค่ามากเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับ มีคนโทรมาแล้วกำลังปรึกษากันอยู่นะฮะบอกเลยวันนี้นะฮะคุณไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าติดตั้งง่ายนะครับแต่ราคาคุ้มค่าที่สุดที่สุดกว่าที่อื่นอ่ะผมบอกเลยนะฮะรวมทั้งหมดนะตัวเครื่องบวกไส้กรองนะฮะและห้าสิบสายแรกที่โทรหาเราหาหาเรานะฮะเราจะให้อีกสี่ไส้กรองทั้งหมดนี้เกือบ
อืม ค่ะ
สามพัน สองพันเก้าร้อย บาทแต่คุณจ่าย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นน่ะ
ย้ำว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าและคุณได้เครื่องกรองน้ำ
มาก
ห้า ขั้นตอนรุ่นเอ่อเป็นรุ่นพรีเมียมไปอีกจากแบรนด์ของ COLANDAS คุณผู้ชมค่ะรีบโทรเลย ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด ย้ำ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ หนึ่ง แปด แปดค่ะ
คุณผู้ชมครับบางทีอาจจะไม่เคยคิดนะครับว่าสิ่งที่เราบริโภคเข้าไปเนี่ยนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าแหล่งสะสมของเชื้อโรคอ่ะลองย้อนไปดูซิว่าเราเอาน้ำมาจากไหนตู้กดน้ำ
อืม โอ้โห
นะครับตู้กดน้ำเนี่ยมันสกปรกมากนะ
มากจริงๆ ไม่รู้ใครต่อใครไปใช้นะคุณผู้ชมค่ะแล้วบางคนเนี่ยเคยเจอปัญหาก็คือน้ำประปามันก็มีกลิ่นคลอรีนมีความสกปรกเอาไปใช้หุงข้าวหุงข้าวต่างๆเนี่ยมันทำให้รสชาติอาหารนี่เสียไปเลยนะ
โอ้ อืม อืม ใช่บางคนก็เลือกที่จะไปซื้อน้ำนะฮะซื้อมาทีโอ้โห สี่ห้า ลิตรนะฮะแบกขึ้นคอนโดแบกขึ้นห้องกันไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับอีกอย่างหนึ่งคือมันเปลือง
อืม เออจริง
มันเปลืองมากเคยคิดไหมว่าทำไมเงินในบัญชีของเรามันหมดไปเยอะมากเลยเพราะอะไรเพราะเราคำนวณแล้วปีปีหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อให้ครอบครัวดื่มนะเป็นน้ำดื่มปีหนึ่งสองหมื่นกว่าบาท
อืม ถูก
โอ้โหไม่ถูกอะคุณ
เออไม่ไม่ถูกจริงผู้ชมขาฉะนั้นวันนี้เปลี่ยนทุกอย่างกันดีกว่านะคะมาเป็นเครื่องกรองน้ำ
ครับ
ห้า ขั้นตอนพรีเมียมจากแบรนด์ของ COLANDAS ดีกว่า คุณจะได้ไม่ต้องเจอปัญหาแบบนี้ ทั้งกลิ่นคลอรีนความสกปรกแล้วนึกถึงโรคนิ่วอ่ะนิ่วที่มันเอาความสกปรกต่างๆ
เออ เออ
ไปไว้ในร่างกายของเราต้องไปผ่าตรงผ่าตัดโอ้โหวุ่นวายไปอีก
ใช่ บางคนนะครับเป็นเขาเรียกว่าโรคต่างๆโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับลองย้อนกลับมามองว่าเราดื่มอะไรเราทานอะไรเข้าไปนะครับไม่ใช่แค่ตัวคุณอย่างเดียวแต่คนที่คุณรักมากที่สุดคือใครลูกนะฮะหรือจะเป็นสามีภรรยาหรือจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ดังนั้นเราจำเป็นยิ่งตอนนี้แม่บ้านดูอยู่
อืม อืม ค่ะ
เรามีหน้าที่ที่จะหาสิ่งที่ดีที่สุดนะครับให้กับที่บ้านดังนั้นตอนนี้โทรหาเราได้เลยศูนย์
อืม
สอง หก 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 ศูนย์ หนึ่ง แปด แปดแล้วตอนนี้สามเครื่องออกไปแล้วจ้า
โอ้โห
ขอบคุณฮะขอบคุณ
รวดเร็วมากคุณผู้ชมค่ะรับรองว่าคุณตัดสินใจไม่ผิดเพราะว่าราคาดีๆแบบนี้ไม่มีที่อื่นแน่นอนนี่คือเครื่องกรองน้ำ
จ้า อืม
ห้า ขั้นตอนรุ่นพรีเมียมจากแบรนด์ของ COLANDAS และสุขภาพร่างกายก็จะดีนะคะสะดวกสบายประหยัดเงินประหยัดเวลาและที่สำคัญเลยไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับเชื้อโรคนอกบ้านด้วย
ครับ อ่า ใช่ เราเคยได้ยินนะฮะคืออยู่บ้านปลอดภัยสุดกินข้าวที่บ้านสะอาดที่สุดแต่ถ้าที่บ้านของคุณยังไม่มี COLANDAS ผมบอกเลยว่าคุณจะใช้คำนั้นไม่ได้
อืม
เพราะน้ำที่คุณบริโภคน้ำที่คุณใช้ในการปรุงอาหารเนี่ยมันสะอาดหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าไปซื้อเนี่ยคุณคุณดูนะแพงกว่าเราเยอะมากเลยหนึ่งคนกินน้ำสองลิตรนะฮะยี่สิบบาทต่อวันหนึ่งปีจ่าย เจ็ดพัน พันสามร้อย บาท
ค่ะ
คุณคุณคุณเสียเงินโดยที่คุณไม่รู้นะ ค่าใช้จ่ายแฝงนะ
เออ
ถ้าครอบครัวอ่ะหกลิตรนะฮะต่อครอบครัว หกสิบ บาทต่อวันนี่ราคาถูกแล้วนะหนึ่งปี
อืม
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทคุณพระ
โอ้โห คุณพระจริงๆ มันเทียบไม่ได้เลยกับวันนี้ที่คุณจะเป็นเจ้าของเครื่องกรองน้ำจากแบรนด์ของ COLANDAS แค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
ได้น้ำสะอาดปลอดภัย รสชาติก็ดีกลิ่นคลอรีนก็ไม่มานะ
ใช่แล้วนะครับ ดังนั้นการดื่มการบริโภคของคุณนะครับ ก็จะสะอาดนะครับ ไม่ใช่แค่น้ำใสอย่างเดียว แต่กลิ่นก็ไม่มีด้วยนะครับนี่คือสุขภาพที่ดีนะครับ
อืม
จาก COLANDAS นั่นเอง ผมย้ำตรงนี้นะครับว่าของเรา ห้า ขั้นตอน
ค่ะ
ห้า ขั้นตอนไม่พอนะครับ ไส้กรองเรามีให้พร้อม แล้ววันนี้เรามีอีก สี่ ตัวอีก สี่ ไส้กรองให้ด้วย
ใช่
สำหรับคนที่โทรมา ห้าสิบ สายแรกรับฟรีไปเลยนะครับ ราคาเต็มๆ สองพันเก้าร้อย บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเป็นแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ
ย้ำว่าของแถมเฉพาะ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นรีบโทรเลยค่ะที่ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด ย้ำ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด ทั้งหมดนี้คือสินค้าดีมีคุณภาพคุณสามารถเช็คสินค้าก่อนจ่ายเงินได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับผมย้ำตรงนี้เลยนะครับใครโทรหาเราตอนนี้เนี่ยนะครับติดตั้งง่ายของเราก็ให้ครบนะครับและยังรับประกันถึงหนึ่งปีด้วยโอ้โห
ค่ะ
ดีขนาดนี้ไม่โทรไม่ได้แล้วนะครับแล้วผมจะให้ดูนะฮะว่าเอาแค่ขั้นตอนที่หนึ่งของเราเนี่ยนะครับถ้าซื้อกับเราในวันนี้ผมรู้แหละว่าคุณซื้อที่อื่นก็ได้แต่ถ้าซื้อกับเราวันนี้ไส้กรองที่ให้แตกต่างกันนะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นของทั่วๆไปนะฮะมันจะเหมือนกับ texture หรือผิวของมันเนี่ยมันจะเรียบๆไปเลย
อ่า
นะครับแต่ถ้าเป็นของเราเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะเซาะร่องเรียบร้อย
มีความเป็นคลื่นๆ
เออถามว่าเซาะร่องเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ดักจับนะฮะสิ่งที่มันปะปนมากับน้ำและตัวนี้เนี่ยดักจับได้หนึ่งไมครอนเลยนะ
โอ้โห
คือละเอียดมากอะผมบอกเลยตัวนี้เราให้เฉพาะคนที่โทรหาเราในรายการเท่านั้นนะครับ
นี่แค่ขั้นตอนแรกสำหรับการกรองก็ยังมีคุณภาพขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะงั้นขอขยับมาทางด้านนี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันชัดเจนมากยิ่งขึ้น
จ้า อืม มา
อย่างที่บอกไปวันนี้ใหม่เตรียมน้ำคุณผู้ชมค่ะน้ำที่ไม่มีคุณภาพเป็นยังไง
อืม อืม โอ้โห
น้ำที่มันมีสีดำๆแบบนี้มีกลิ่นมีคลอรีนต่างๆหลายคนเคยเจอน้ำแบบนี้เดี๋ยววันนี้จะดูดน้ำผ่านตัวห้า
ครับ อืม โอ้โห
ขั้นตอนจากเครื่องกรองน้ำ COLANDAS คุณผู้ชมขาผ่านมาแล้ว
นี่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 
เดี๋ยวเรามาดูกันสดๆดีกว่าว่าจากน้ำดำๆแบบนี้พี่วินพอผ่านห้าขั้นตอนแล้วจะเป็นอย่างไรอ่ะขออนุญาตหยิบแก้วขึ้นมา
อ่ะ มาเลย ถ้าใสเดี๋ยวพี่จะกิน
และ ใช่และเปิดน้ำแบบนี้ลองดูนะคุณผู้ชมขาน้ำที่ออกจากก๊อกที่เป็นเครื่องกรองน้ำ
ว้า
COLANDAS สะอาดมากคุณผู้ชม ดูจากตาเนี่ยบอกได้เลยว่าว้าวมากจริงๆนะ
อ่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วได้แล้วค่ะพี่วินขออนุญาตไปวางข้างๆเทียบกันให้เห็นเลย
มาเลยโอ้โหใสมากเดี๋ยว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 วางข้างๆเลยเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ครับ
เห็นไหม นี
ดำๆแบบนี้ผ่าน COLANDAS ห้าขั้นตอนเข้าไปคุณผู้ชมบอกเลยนะครับว่าวันนี้ผมได้เห็นแล้วว่าประสิทธิภาพและ
่ ค่ะ อืม
process การทำงานของเขาดีจริงๆนะครับเดี๋ยวจะ test ให้ดู
ค่ะ อ่า
ผมขออนุญาตดื่มได้ไหม
ได้เลย
เป็นตัวแทนพี่น้องนะฮะชาวไทยตอนนี้ที่ดูอยู่
ค่ะ ดื่มไปแบบนี้ถ้าไม่ดีจริงไม่คุณภาพพี่วินไม่เอาเข้าร่างกายแน่นอน แล้วรสชาติเป็นไงคะ มีโคลีนไหม
รสชาติดีมาก
ใช่ไหม
ดีมากเอาล่ะดื่มแค่นี้ก่อนแต่คุณผู้ชมอาจจะอยากจะรู้นะครับว่าเอ๊ะมันมีคลอรีนจริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมจะ test จากแก้วเดิมที่ผมดื่มนะฮะ
อืม ค่ะ
วางลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็ผมจะทดลองนะครับด้วยตัวนี้ฮะเอาน้ำมา
โอเค
ยี่สิบมิลลิลิตร นี่นะครับจากแก้วที่ผมดื่มไปนะครับที่ผ่านกระบวนการ ห้า ขั้นตอนของ COLANDAS เรียบร้อยแล้ว สิบมิลลิลิตรนะฮะดูดมาอีก สิบมิลลิลิตรนะครับอ่ะประมาณสัก ยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ
ค่ะ
ลงไปในหลอดทดลองแล้วก็น้ำประปาครับนี่ที่เราเห็นใสๆเหมือนกันแต่จริงๆแล้วข้างในไม่เหมือนกันนะครับอีก
อืม ค่ะ
สิบมิลลิลิตรเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันนะครับเอาละเรียบร้อยครบนะฮะคราวนี้ผมจะมีตัวคลอรีน
อืม ค่ะ
drop test นะฮะหยดไปประมาณสักห้าหยดนะครับหยดลงไปเลยนะครับโอ้โหนี่นี่ผ่านไปไม่กี่หยดนะฮะนี่ฮะเห็นเลยนะครับว่าถ้ามีคลอรีนสีมันจะเปลี่ยนแต่
อ่าห้าหยดนะ
COLANDAS ของเราเฮ้ยสีไม่เปลี่ยนเลยอะคุณผู้ชมลองดูดิเห็นไหมไม่เปลี่ยนเลยดังนั้นนะฮะคลอรีนแบบนี้ถ้าดูตามชาร์ตแล้วเนี่ยฮะโอ้โหสีเข้มแบบนี้สูงสุดเลยอันตรายฮะแต่ของเราสีใสนะครับดังนั้นทำให้เราเห็นชัดเลยนะครับว่าของเราไม่มีคลอรีนจ้า
โอ้โห อืม คุณผู้ชมนี่คือความพรีเมียมและความคุ้มค่าที่คุณเองควรจะเป็นเจ้าของนะคะกับเครื่องกรองน้ำห้าขั้นตอนรุ่นพรีเมียมจาก COLANDAS
จ้า
ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำ
อืม
การทำกับข้าวความสุขในครอบครัวรวมถึงความแบบเขาได้ปลอดภัยของร่างกายของเราอ่ะซื้อได้ด้วยราคาแบบว่า
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นน่ะ
จริง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแลกกับความสุขในครอบครัวแลกกับสุขภาพที่ดีและไม่ใช่ใครที่ไหนตัวคุณเองและคนที่คุณรักลูกภรรยาสามีคุณพ่อคุณแม่ถ้าเปรียบเทียบราคาแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าในรายการของเราใครไม่ซื้อถือว่าพลาด
ค่ะ อืม ถูก
เพราะข้างนอกเนี่ยนะคือราคาเนี่ยเฮ้ยมันแพงอ่ะ
ถูกต้องเชื่อว่าหลายคนจะไปแบบข้างนอกเออจะไปซื้ออะไรก็ตามแต่ต้องเทียบราคาคุณผู้ชมค่ะเพื่อความสุขคนในครอบครัวอยากได้น้ำดื่มที่มันสะอาดปลอดภัยเอาไว้ทำกับข้าวไม่มีกลิ่นคลอรีนไม่ต้องไปเสียค่าแบบว่ากดน้ำปีนึงแบบหลายๆหมื่นวันนี้คุณต้องรีบเป็นเจ้าของเพราะใหม่กับพี่วินเทียบราคาให้คุณดูแล้วว่าถ้าคุณไปซื้อข้างนอกอันนี้นะคุณผู้ชมแค่สี่ขั้นตอน
อืม จ้ะ อืม โอ้โห ครับ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทอ่ะแบบนี้สี่ขั้นตอนเหมือนกัน
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอาอย่างนี้เอาเป็นห้าขั้นตอนถ้าห้าขั้นตอนข้างนอกไม่มีของแถมนะคุณผู้ชม
อ่า
ส องพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทแล้วพี่วิน
โอ้โห แต่วันนี้ในรายการของเรานะครับ เราจะได้ไส้กรองที่เป็นพรีเมียมด้วย
อืม
ที่อื่นไม่มีเฉพาะในรายการของเราเท่านั้นนะครับ กับ COLANDAS นะครับ ห้า ขั้นตอนนี้ไส้กรองพร้อมเลย พร้อมใช้ติดตั้งได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ ห้าสิบ สายแรก ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนโทรมาเยอะมาก
ค่ะ
เราจะแถมให้ด้วยนะครับ อีก สี่ ไส้กรองแบบพรีเมียมนะครับ
อืม
ย้ำว่าแบบพรีเมียมเท่านั้น เฉพาะในรายการของเรา ราคาเต็มๆเนี่ย สองพันเก้าร้อย บาท แต่วันนี้คุณผู้ชมโทรให้ทันก่อนหมดเวลา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
ย้ำว่าตอนนี้เหลือไม่ถึง ห้าสิบ สายแล้วนะ ที่จะได้ความคุ้มค่าแบบนี้รีบโทรเลยค่ะที่ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด ย้ำ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ หนึ่ง แปด แปดค่ะ
จริงๆแล้วนะฮะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ จริงๆมันอาจจะไม่ได้อยู่แค่นอกบ้านอย่างเดียวแต่มันอยู่ในบ้านของเรา
อืม
มันแฝงอยู่กับน้ำที่เราบริโภคไปทุกวัน
ค่ะ
ดังนั้นเขาเรียกว่าเริ่มต้นในการที่จะติดตั้ง COLANDAS นะครับ แล้วก็ทำให้น้ำที่คุณดื่มกินเนี่ยมันสะอาดที่สุดเพื่อสุขภาพที่ดีของคนในครอบครัวนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงนะคะ เราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โทรมานะ
ในชีวิตประจำวันของเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าน้ำคือปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่ง นอกจากการใช้ดื่มแล้ว ยังต้องใช้ล้างผักผลไม้ ประกอบอาหาร และอื่นๆอีกมากมาย แต่จะมั่นใจได้อย่างไรว่าน้ำที่คุณใช้นั้นสะอาดจริง การใช้บริการตู้กดน้ำสาธารณะ นอกจากยุ่งยากในการขนย้ายที่ทั้งเหนื่อยทั้งหนักตลอดทางแล้ว สิ่งที่แย่กว่านั้นคือ ตู้กดน้ำที่ไส้กรองด้านในอาจจะเก่าและเสื่อมคุณภาพ ซึ่งเสี่ยงต่อการมีเชื้อโรคปนเปื้อนมากับน้ำสูงมาก เหมือนที่เราเห็นในข่าวอยู่บ่อยๆ หรือการซื้อน้ำเพื่อบริโภคก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่นิยมใช้ แต่เมื่อเราลองคิดคำนวณอย่างถี่ถ้วนแล้ว หากหนึ่งคนดื่มน้ำเฉลี่ยวันละ สอง ลิตร เป็นจำนวน ยี่สิบ บาทต่อวัน เท่ากับว่าคุณจะต้องจ่ายค่าน้ำ เจ็ดพันสามร้อย บาทต่อปี หรือหากคิดในรูปแบบครอบครัวที่ดื่มน้ำเฉลี่ยครอบครัวละ หก ลิตรต่อวัน จะเป็นเงินจำนวน หกสิบ บาทต่อวัน เท่ากับว่าคุณจะต้องจ่ายค่าน้ำ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อปี ซึ่งถือว่าสูงมาก ยังไม่นับรวมถึงร้านกาแฟ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านอาหารที่ต้องใช้น้ำในปริมาณมากในเกือบทุกวัน วันนี้เราขอเสนอตัวช่วยที่จะทำให้เรื่องของการดื่มน้ำเป็นเรื่องที่แสนง่ายดายด้วย COLANDAS เครื่องกรองน้ำดื่ม ห้า ขั้นตอนรุ่นพรีเมียม ที่จะช่วยให้การดำเนินชีวิตประจำวันของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น เพราะ COLANDAS ช่วยกรองสิ่งสกปรกเชื้อโรคในน้ำที่มีความละเอียดสูงถึง ห้า ไมครอน ช่วยกำจัดหินปูน ปรับปรุงคุณภาพน้ำในขั้นตอนสุดท้าย ก่อนนำน้ำไปดื่มบริโภค เพื่อให้ได้น้ำที่มีกลิ่นและรสชาติที่ดีเยี่ยม เครื่องกรองน้ำดื่มสะอาดคุ้มค่าราคาพิเศษต้อง COLANDAS